สวัสดีครับกลับมาพบมือจกสายโหดนะครับ วันนี้ทำการลอก คลอง เพิ่มนะครับ เราได้ทำการลอกคลองขนาดมือเดียวลึกประมาณ 110 เมตรครับ120 เมตรโอ้ลึกครับอย่างลึกเลยครับ ลอกคลองปลูก มะพร้าวปลูกผลไม้ครับให้น้ำวิ่ง ในที่นาครับ กับจานปิวเหมือนเดิมครับวันนี้ โดยฝีมือจานปิวครับ ได้ลอก ยาวครับ จานปิวทำได้สวยมากครับ ขุดครับน่าจะรอบนาครับ ขุด ประมาณ5 เส้นครับ จะทำการปลูกผลไม้รอบสวน ใครสนใจอยากให้เราไปดูหน้างานแล้วก็ทำงาน นาท่านก็ติดต่อพวกเราได้นะครับ แถวตำบลดงเย็นครับ รถนครดงเย็นครับ กับเสียสมศักดิ์ ลอกได้สวยครับลอกหน้าเดียวครับ กินเขาปะ กินเขา วันนี้เรา ลอก ของครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปนะครับ นู่นครับ ซีแมนครับ สายดงเย็นครับ สายควน ซีแมนสายควนครับ ถ้าใครอยากเป็น FC ก็ติดต่อเขาได้ครับ นี่คือ นี่ซีแมนครับ ออยเลอร์ครับ ขาเดินครับ ยกมือใส่กล้องแม่ เออ ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ